สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ช่อง Manta and Milin Family วันนี้ผมมาอัด คลิป Blade Ball นะ เฮ้ Blade Ball เดี๋ยวรอมิลินเข้ามาก่อนนะทุกคน นี่นะ ตอนนี้ผมก็ นี่ เริ่มแล้วทุกคนจะเริ่มแล้ว อันนี้ผมเติมมานะ ประมาณ250 Robux เท่ไหม อันนี้ผมเล่นนานแล้วนะ ผมเล่นมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว มิลินก็ ยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวผมจะชวนมิลินมาเล่นด้วย ใช่ไหมมิ
แป๊บนึงแต่ยุ่งอยู่
เดี๋ยวรอมิลินทำอะไรเสร็จก่อนนะ ผมก็เล่นรอเลยนะ นี่
ทำงานบ้านอยู่ค่ะให้ทำการบ้านอยู่ค่ะ
มิลินเขาทำการบ้านอยู่ เอ้ยเตะ อู้ โอ้ยไม่ตีไม่โดนเฉย ไม่นะทุกคน
ไม่ได้ทำการบ้านนะทุกคนคุยกับเพื่อนอยู่
<laughs> มิลินเขาลบแอปอยู่นะ
ไม่ได้ลบคุยกับเพื่อน
เอาเหรอโอเคมิลินคุยกับเพื่อนอยู่ ใช่
ดูหน้าโปรไฟล์
<laughs> ฮะ
ดูหน้าจอโปรไฟล์
เดี๋ยวผมรอเริ่มเกมต่อไปเลย
ก็เล่นไปเลย
อ่ะ เริ่มเกมต่อไปแล้ว
แยกสีแอปอยู่
อะไรนะ
แยกสีแอปอยู่
โอเค
คุยกับเพื่อนอยู่นะครับ
มิลินเขาเขียนไม่รู้สีชมพูให้เพื่อน
ส่งรูปให้เพื่อนไงเพื่อนเขาตามงานไม่ทัน
อ๋อ อย่าโดนเถอะ แอบแอบแอบทุกคนเราต้องแอบ
แล้วพี่จะชวนน้องเล่นด่านอะไรอะ
ไอ้นี่ไง Blade Ball
ไม่ด่านอะไรยังไม่เคยเล่นเลย
เดี๋ยวมิก็ลองเล่นดู
น้องขอเช็คก่อนน้องทำเสร็จแล้วแหละแต่ขอเช็คก่อน
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวจอยเข้าไปตามนะคะทุกคน
หุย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 ใจเย็นพี่ อือหือ เบส แตก
เล่นเสร็จแล้วค่ะ เสร็จจอย มาแล้ว
นี่มาแล้วนะตอนนี้ผมยังเดือดอยู่อุ้ยแตกไปแล้วอีกหนึ่งเชี่ยอย่างรุนเลย ขอแบบนี้ก่อน อัดคลิปนี้ โอ้ผมแตกเลยทุกคนไม่นะ นี่มีเข้ามาแล้วนี่สวัสดี เห็นพี่ไหมถือดาบอยู่
ไม่เห็น
พี่แอฟอยู่นะข้างหน้านี่ข้างหน้าเนี่ยข้างหลัง
เออรู้แล้วนะ
นี่เป็นไงเท่ไหม กดโดด2ที1 2นี่
เดี๋ยวจะให้มิลินไปแอบแล้วมันตาหา
ได้อ่ะปิดตาแล้ว ทุกคนผมจะแอบดูมิลินเงียบนะ ลืมเลยว่าเรากดท่าทางไม่ได้ เสร็จยัง จบเกมแล้วนั่นน่ะ
เสร็จแล้ว
ป้องเจอแล้ว
ออกไม่ได้
<laughs> พี่เคยติดตรงนั้นแล้วพี่เพิ่งรู้วิธีออกพี่โดดไปเรื่อยๆแล้วพี่ก็ออกได้เลย แตกหนึ่ง เป็นไงทุกคนนี่ต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์
น้องค่ะไม่ใช่ใคร
พี่ฆ่ามิ
ฮะ
พี่ฆ่ามิเหรอ
เออ
อ้าว ไม่ได้พี่ไม่รู้เลยว่าจะโดนมิ พี่ไปหามิแป๊บ หาที่แอบเลยนะ ผมโดดสูงมากทุกคน โอ้ยแตก
โอเคแอบเสร็จแล้ว
พี่ยังไม่ตายเลย
ตายเร็ว ตายได้แล้ว
พี่ลุ้น พี่จะได้ตังค์
เร็ว
ใกล้จบแล้วเหรอประมาณ5คนสุดท้าย พี่รีบจบอยู่
รีบตายมา
โอเค
ไม่ได้ให้รีบจบให้รีบตาย
มันไม่ตีมาทางพี่เลยอะดิ
พี่ก็เดินเข้าไปหามันสิ
พี่เดินเข้าไปหามันแล้วมันก็ไม่โดน
ก็เดินไปชิดกระโดดเตะ
คิดแล้ว คิดมากเลยมันก็ยังไม่โดน
ทำดิ ทำเอง ไม่ต้องโกหกหรอก ผมเห็น
อ่ะพี่แตกแล้ว
หาน้องได้เลย
อ่ะจักเอ๋ตัวเอง
เราไม่มี
พี่ต้องขึ้นไปหามี่ให้ได้ใช่ไหม โป่งแปะแล้ว
ไม่มี
ฟิว อ้าว
ของหลานรัก ไปแล้วนะคะมิลินไปก่อนนะพี่ได้เลย
เดี๋ยวผมเล่นอีกเกมแล้วผมก็เลิกแล้ว ใช่ไหมอามิ
ผมไปแล้ว
โอเคครับ
ผมไปแล้วนะ
นี่นะผมเรียกแล้ว
บอกท่านผู้ชมด้วยนะว่าไม่ได้เนี่ย
มินินไปแล้วนะเดี๋ยวเหลือ
บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มิลินเฮฮาด้วยนะ อย่าลืมนะ ทุกคนติดตามหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้มิ ตัวแตกใครกดแข่งให้เนี่ย ขอบคุณเลย ขอบคุณเลยใครกดให้ เดี๋ยวขออันนี้จบครับใกล้จบแล้ว เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้วนะผมเรียกแล้ว ชุบ เอื้อแตก นี่ผมเจอเพื่อนด้วยฮัลโหลวิน นี่เดี๋ยวผมถ่ายหน้าปกกับเพื่อนละกัน มา กิ๊บ แป๊บหนึ่งนะพิ้ว แคปหน้าจอไม่ได้ เดี๋ยวขอปิดคลิป บ๊ายบายนะ เจอกัน บ๊ายบาย